สวัสดีครับ ชื่อบอยณภัทรแก้วมณีการนะครับ ก็เป็น dealer ซิมปันสุขของฟิลคอร์ปอเรชั่นนะครับ หรือว่าเป็นซิมปันสุขนะครับ เป็นน้องใหม่สายเลือดไทยนะครับ ตอนนี้นะครับทางซิมปันสุขหรือว่าฟิลเนี่ยครับกำลังรับ dealer นะครับที่จะมาเป็นจุดให้บริการของ ศูนย์บริการออนไลน์นะครับ ทั่วไทยนะครับ ตอนนี้รับ1 ล้านสาขานะครับ ตอนนี้กำลังรับ 1 ล้านสาขาเพื่อจะให้บริการกับลูกค้าในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินหรือว่าเป็นจุดให้บริการต่างๆนะครับ เราก็จะเป็นจุดออนไลน์ สามารถทำได้ที่บ้านหรือที่ที่ไหนก็ได้นะครับ ก็การเข้าร่วมกับธุรกิจของเราเนี่ยมันไม่ยากนะฮะเพราะว่าเราทำเหมือนกับทุกที่ที่เขา เป็น เขาเรียกว่าเป็นศูนย์บริการตามห้างต่างๆนะครับ ที่เขา จะ ลงทุนหรือถ้าจะเข้าร่วมแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เงินประมาณเป็น แสนเป็นล้านนะครับ ก็ถือว่าราคาแพงมากๆที่จะได้เป็นศูนย์ให้บริการของ คลื่น A คลื่น D คลื่น T นะครับ แต่ของเราเป็นฟิลน้องใหม่ที่สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนเขาเลยนะครับ ก็สัญญาณ ปล่อยออกมาจาก TOT Cat Telecom นะครับ เป็น NT นะครับ ก็ถือว่าครอบคลุมทั่วไทยนะครับ ตอนนี้ บอยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็น dealer จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ที่อำเภอห้วยแถลงนะครับ แต่ก็สามารถที่จะรับสมัคร dealer ทั่วประเทศไทยได้นะครับ โดยแค่เราส่งลิงก์ให้ไปสมัครนะครับ รายได้เราก็จะมีหลายช่องทางนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆลองตัดสินใจหรือว่าเข้าชมข้อมูล เพราะว่า สิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ในเรื่องของโควิดเนี่ยครับก็ทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่มีงานไม่มีเงินและอยู่ในบ้านก็ไม่สามารถจะ มีเงินเพื่อจะไป เลี้ยงอาชีพ หรือว่าจะดูครอบครัวได้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆฮะใครๆก็ใช้โทรศัพท์ ไม่ว่าท่านจะ ต่อให้ 5 ปี 10 ปีก็ไม่มีคนเลิกใช้โทรศัพท์ เพราะฉะนั้นนะครับ คลื่นอื่นๆ อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่เป็นฟิลหรือว่า ซิมปันสุขเนี่ยสามารถที่จะทำให้ท่าน รับรายได้จากการใช้โทรศัพท์ หรือว่าใช้การ ใช้เน็ตใช้โทรศัพท์ หรือว่าเป็นการ ขยายสาขาได้มีรายได้ให้ท่าน เลี้ยงครอบครัวได้แน่นอนนะครับ ก็ การันตีว่าตัวท่าน ทำได้นะครับ แล้วเราก็จะประสบผลสำเร็จด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ